ผลการดำเนินงานการขยายผลโครงการจิตอาสาของกศน.อำเภอเขาวง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประเภทผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่นประจำปี 2564 นายวิศักดิ์ อารมณ์สวะได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านโนนสูง หมู่ 7 ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2550 ถึงปัจจุบัน นายวิศักดิ์ อารมณ์สวะ เป็นผู้นำชุมชนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีอุดมการณ์ที่เป็นนักพัฒนา เป็นผู้ใฝ่ศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการปฏิบัติงาน และการดำเนินชีวิต เป็นบุคคลต้นแบบในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างพัฒนา พื้นที่ในการทำเกษตร ตัวเองเป็นศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนเป็นที่ยอมรับนับถือของคนในชุมชน เพื่อร่วมงานตลอดจนผู้บังคับบัญชา โครงการจิตอาสา เป็นโครงการที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น นายวิศักดิ์ อารมณ์สวะ เป็นผู้นำชุมชนที่ได้ขับเคลื่อน โครงการจิตอาสาเป็นกิจกรรมการพัฒนา ยึดหลักการทำงานสามภาคีเครือข่าย บว บ้าน วัด โรงเรียน รวมกันพัฒนาเกิดความสามัคคี มีคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนที่ดี เป็นผู้นำที่มีอุดมการณ์คิดริเริ่มสร้างสรรค์ ประสานงานดำเนินงานกับชาวบ้าน มีพลังงานที่โดดเด่นดังนี้ 1. กระตุ้นให้องค์กรประชาชนรู้สภาพปัญหาของหมู่บ้าน และสามารถวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาได้เอง กระตุ้นให้ประชาชนในชุมชนรู้จักช่วยเหลือตนเอง และผลักดันสนับสนุนให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. เป็นผู้นำที่มีความคิดริเริ่ม สนับสนุนการดำเนินงานโดยที่เป็นที่ปรึกษาต่างๆ อาทิเช่น กลุ่มอสม กลุ่มเยาวชน กลุ่มจิตอาสา กลุ่มสตรี กลุ่มป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นต้น 3. เป็นผู้นำที่ชอบช่วยเหลือสนับสนุน การดำเนินงานตามแผนโครงการ หรือกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง 4. เป็นผู้ประสานงานระหว่างองค์กรประชาชน กับหน่วยงานของรัฐ องค์กรเอกชน เป็นสื่อกลางให้คนในชุมชนได้มีโอกาสเข้าถึงหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างง่ายขึ้น 5. ปฏิบัติหน้าที่ตามเวทีประชาคม เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานการศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ ตามความสามารถ ผลงานที่โดดเด่นจนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ผลงานด้านการพัฒนาตนเอง 1. รางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมปี 2554 2. ผ่านการอบรมหลักสูตรกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน รุ่นที่ 4 ปี 2565 กรมการปกครอง ผลงานด้านการพัฒนาสังคม 1. รางวัลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานเรียนรู้และศูนย์ส่งเสริมเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 3. รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งหมอดินอาสาดีเด่นปี 2554 ผลงานด้านการส่งเสริมอาชีพ 1. มีตลาดชุมชนบ้านโนนสูง เป็นแหล่งค้าขายสร้างรายได้ในชุมชน 2. สร้างเสริมสนับสนุนการทำเกษตรแบบอินทรีย์ ยกระดับพันธุ์ข้าวเขาวงสู่มาตรฐาน GI